ในอดีตกาลอเดีย เทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย ปกครองมนุษย์ด้วยความกดขี่ แต่หลังจากที่ต้องอดทนต่อความโหดเหี้ยมและเกรี้ยวกราดของเทพเจ้ามาเนิ่นนาน ผู้กล้า3คนได้ร่วมมือกันต่อสู้กับอเดีย จนทำให้เขาต้องสร้างกองทัพอสูรโรกา ขึ้นมารับมือกับทั้งสามแต่ในท้ายที่สุด อเดียก็เป็นฝ่ายปราชัย สิ่งที่หลงเหลือทิ้งไว้หลังมหาสงครามในครั้งนี้ คือยุคสมัยที่มนุษย์ครองความยิ่งใหญ่ และมีเพียงหินรูปมือขนาดยักษ์ อันเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้า หัตถ์แห่งอเดีย ที่โผล่พ้นผิวดินเป็นเครื่องเตือนใจว่า ครั้งหนึ่ง มนุษย์สามารถพิชิตทวยเทพได้ ด้วยวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ทำให้ผู้กล้าทั้งสามถูกขนานนามว่าตุลาการ หรือ Judge ได้แก่ Warrior Rogue และ Cleric แต่อเดียด้วยสถานะของความเป็นเทพเจ้า ไม่อาจถูกกำจัดได้ด้วยความตาย มันเพียงถูกเนรเทศ คุมขังและหลับไหล รอโอกาสที่จะกลับมาทวงคืนบัลลังก์และแก้แค้น เวลาผ่านไปชั่วกัปกัลป์อสงไขย อเดียรวบรวมสรรพกำลังได้ และเตรียมตัวจะกลับมาคุกคามโลกมนุษย์อีกครั้ง แต่ในคราวนี้ อันทานัส หนึ่งในเชื้อพระวงศ์ผู้สืบสายโลหิตมาจากเหล่าตุลาการ ได้นำกองทัพมนุษย์เข้าต่อกรกับเหล่าแม่ทัพโรกา และหยุดยั้งการกลับมาของราชาปีศาจลงได้ ก่อนที่อันทานัสจะถูกทรยศและสังหารโดยฮาคิน นักโทษคดีอุกฉกรรจ์ผู้ถูกตีตราด้วยรอยสักบนใบหน้า ย้ำเตือนให้โลกรู้ว่าชายผู้นี้เป็นคนโฉดชั่วแปดเปื้อนมลทิน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น Judge Cleric ได้ก่อตั้งกองทัพของผู้ที่เลื่อมใสติดตามเธอขึ้นมานามว่า Hollow Sentinel ในอาณาจักรมอนสเตดซึ่งจะทำหน้าที่เฝ้าระวังและปกปักรักษาไม่ให้อเดียกลับมาก่อความวุ่นวายได้อีก ด้วยเสาแห่งแสง5ต้นที่ส่องแสงแรงกล้า ปัดเป่าความชั่วร้ายไปทั่วแดนดินทำให้โลกสงบสุข ปราศจากการคุกคามมายาวนานเป็นเวลา 1,000 ปี ก่อนที่เงาของภัยร้ายจะก่อตัวขึ้น หลังจากสหัสวรรษแห่งสันติสุข อเดียรวบรวมพลังได้อีกครั้ง ในคราวนี้มันได้ทำให้เหล่า Hollow Sentinel มีจิตใจที่วิปริตบิดเบี้ยวชั่วร้าย ออกเข่นฆ่าทรมานชาวมอนสเตสอย่างโหดร้ายทารุณ และทำให้เสาแห่งแสงเสื่อมอำนาจ จนไม่อาจขัดขวางการกลับมาของมันได้อีก ศาสนาจักรแห่งแสง Church of Orient Radiance ศาสนาของผู้บูชาสุริยเทพโอไรอัส ได้ส่งเหล่า Dark Crusader นักบวชและพลรบยอดฝีมือ3คน ได้แก่พาลาดินไอแซค ฮาโรเวอร์ดาฟลา และเอ็กแซกเตอร์ดันเมียร์ มาตรวจสอบ ไต่สวนและลงทัณฑ์มันผู้เป็นต้นเหตุของภัยพิบัติในครั้งนี้ และหยุดยั้งอเดียไม่ให้กลับมาเรืองอำนาจอีกให้จงได้ แต่ระหว่างการเดินทางมายังมอนสเตด สอง Dark Crusader ก็ต้องมีอันประสบเหตุ พาลาดินไอแซคถูกสังหารด้วยน้ำมือของไลท์ริปเปอร์หนึ่งในแม่ทัพโรกาของอเดีย ส่วนฮาโรเวอร์ดราฟล่าก็หายตัวไปอย่างลึกลับ เหลือเพียง Exactor ดันเมียร์ ที่ต้องทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายเพียงลำพัง ระหว่างทางดันเมียร์ได้พบกับบุคคลปริศนาที่บาดเจ็บสาหัส หลังจากรักษาเขาจากอาการบาดเจ็บ ดันเมียร์ได้พบว่าคนผู้นี้คือผู้ครองตะเกียงหรือ Lamp Bearer สมญาของผู้เป็นเจ้าของ Umbral Lamp ตะเกียงแห่งความมืด ซึ่งมันหาใช่ตะเกียงธรรมดา แต่มันจะเลือกผู้ครองที่คู่ควรกับพลังพิเศษของมันเท่านั้น ซึ่งก็คือความสามารถในการเปิดประตูมิติ เพื่อเชื่อมโลกของคนเป็น Axiom กับโลกของคนตาย Umbral และทำให้ผู้ที่ถือตะเกียงนี้จะมีชีวิตอมตะ ดันเมียร์เห็นว่า Lamp Bearer น่าจะมีโชคชะตาอันยิ่งใหญ่รอเขาอยู่เบื้องหน้า จึงได้ชักชวนคนผู้นี้ให้มารับช่วงต่อภารกิจของ Dark Crusader โดยทั้งสองไปตั้งหลักกันที่ปราการ Sky Rest Bridge สุสานของเหล่าเชื้อพระวงศ์แห่งมอนสเตด ณ ที่นี้เราจะได้พบกับกลุ่มคนมากหน้าที่โชคชะตาพัดพาพวกเขาให้มารวมตัวกัน นอกจากดันเมียและผู้ครองตะเกียงแล้ว เราจะได้พบกับเพียตา เด็กหญิงกำพร้า ผู้ที่เลือดของเธอมีพลังในการฟื้นฟูและเยียวยา จนทำให้ถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นขุนศึกคนสำคัญของเหล่า Hollow Sentinel แต่กลับถูกครอบงำด้วยพลังอันชั่วร้ายของอเดีย จนมาคอยเฝ้าทำร้ายนักเดินทาง อยู่ที่ด้านหน้าประตูสู่ Sky Rest Bridge แต่หลังจาก Lamp Bearer เอาชนะเธอได้ เพียตาก็คืนสติ และคอยช่วยเหลือ Lamp Bearer ตลอดการผจญภัย สตอร์มุนในกองแห่งฟิเดลิส กองทัพของผู้ต่อต้านที่ต่อสู้กับเหล่า Hollow Sentinel ที่คลุ้มคลั่งจากพลังของอเดีย เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านผู้อ่อนแอไร้ทางสู้ ถึงแม้เขาจะมีความจำเป็นที่จะต้องสังหาร Sentinel จำนวนมาก แต่ในใจก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาที่มีต่อจัดเคอร์ลิก ผู้นำของเหล่า Hollow Sentinel อันเดรอัสออฟเอฟ ชายสูงศักดิ์ผู้กล่าวอ้างว่าสืบเชื้อสายมาจากมหาบุรุษอันทนัส ผู้กล้าที่เคยพากองทัพมนุษย์ลุกขึ้นสู้กับกองทัพโรกา เมื่อครั้งที่อเดียพยายามกลับมารุกรานโลกมนุษย์เมื่อพันปีก่อน เทคิเฮีย ชายผู้เดินทางมาจากแดนไกล ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาของโอไรอัส และต้องการที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ Hollow Sentinel ก่อนจะถูกขับไล่อย่างไม่ไยดี และกลายเป็นพ่อค้าเร่ นอกจากนี้ในปราการ Sky Rest Bridge ยังซุกซ่อนบุคคลปริศนาอยู่อีก2คน หนึ่งคือนักโทษหญิงผู้ถูกจองจำและพันธนาการด้วยเครื่องทรมาน ที่ทำให้เธอไม่สามารถพูดคุยสื่อสารได้ และสุดท้ายมอฮู นักบวชแห่งความตายที่จะปรากฏตัวขึ้นเมื่อมีการเปิดมิติอัมโบรเท่านั้น หลังจากตระเตรียมทุกอย่างพร้อมสรรพ ดันเมียได้มอบหมายภารกิจในการชำระล้างเสาแห่งแสง 5 แห่ง ซึ่งแปดเปื้อนพลังของอเดียด้วยตะเกียงแห่งความมืดของแลมแบเรอร์ พร้อมกับหาข้อมูลหลักฐานและที่มาที่ไปของเหตุการณ์ในครั้งนี้ ตั้งแต่การประพฤติชั่วของ Hollow Sentinel รวมถึงชะตากรรมของเหล่า Dark Crusader ที่สิ้นชีพในดินแดนแห่งนี้ทั้งหมดด้วย ระหว่างการผจญภัยในมอนสเตด ผู้ครองตะเกียงจะได้พบกับกาเลนดา ช่างตีเหล็กฝีมือดีที่ถูกเหล่า Hollow Sentinel คุมขัง และบังคับให้เธอสร้างระฆังขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ทางความเชื่อที่พวกมันบูชา กาลินดาถูกจับพร้อมสปาร์กี้สิ่งมีชีวิตลึกลับที่เธอจับไว้เป็นทาส แลมแบเรอร์ได้พบทั้งสอง และช่วยพวกเขาออกมาอยู่ที่ Sky Rest Bridge ซึ่งหลังจากนั้นกาลินดาจะคอยช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาวุธและเครื่องป้องกันของแลมแบเรอร์ ดามารอส หญิงผู้เลื่อมใสและบูชาเทพเจ้าอเดีย ตลอดเส้นทางการผจญภัย เธอจะคอยโน้มน้าวให้แลมแบเรอร์ล้มเลิกภารกิจชำระล้างเสาแห่งแสง และมารับเชื่อในตัวอเดียว่าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว ผู้มีความชอบธรรมที่จะปกครองมนุษย์ ไบรอน อดีต Hollow Sentinel ที่ถูกลงทัณฑ์เนื่องจากมีความรักระหว่าง Sentinel ด้วยกัน แต่คนรักของเขา แคทริน เป็นแลมแบเรอร์ที่ไม่มีวันตาย แต่ถูกตะเกียงกลืนกินพลังชีวิตลงไปช้าๆ จนวันหนึ่ง เธอก็กลายสภาพเป็นหนึ่งใน Vestige เศษซากที่หลงเหลือของผู้ครองตะเกียงที่วายชนม์ ซึ่งไบรอนยังคงดูแลอนุสาวรีย์แหล่งพำนักครั้งสุดท้ายของหญิงที่ตนรักเช่นเดิมเรื่อยมา และได้วางจี้ห้อยคอไว้เป็นเครื่องหมายแห่งความอาลัยของทั้งสองอยู่ที่นั่น วินเทอร์เบอรี่ อสูรตัวน้อยผู้ซุกซน เธอเป็นแม่ค้าเร่ที่เผลอไผลไปขโมยจี้ห้อยคอชิ้นงามที่ถูกวางไว้หน้าหลุมศพของผู้ครองตะเกียง โดยหารู้ไม่ว่าตัวเองกำลังถูกหมายหัวและไล่ล่าจากเจ้าของเดิม คุคาจิน นักรบรับจ้างจากแดนไกลที่ถูกเวทมนต์ต้องสาปให้กลายเป็นหิน แลมแบเรอร์ช่วยเธอให้พ้นจากคำสาป และหลังจากนั้นเธอจะสามารถถูกจ้างวานให้มาร่วมต่อสู้กับเหล่าอสูรร้ายที่เป็นภัยคุกคามมอนสเตด หากผู้อัญเชิญยินดีจ่ายค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนคมดาบของเธอ ดรัสแตน อัศวินผู้ใสซื่อที่พกตะเกียงน้ำมันติดตัว แต่เข้าใจว่ามันคือตะเกียงแห่งความมืดที่มอบชีวิตอมตะให้กับเขา ดรัสแตนกำลังทำภารกิจในการออกตามหาพี่ชายชื่อเมลเคีย อัศวินผู้เก่งกาจกล้าหาญที่พลัดหลงกันระหว่างการผจญภัย และสุดท้ายไอออนเวฟาเรอร์ชายลึกลับผู้ครองตะเกียงอีกหนึ่งคน ซึ่งเดินทางมายังมอนสเตดเพื่อลบล้างความผิดที่เขาเคยก่อไว้ในครั้งอดีต และคอยเตือนแลมแบเรอร์ถึงคำสาปที่จะติดตามหลอกหลอนผู้ครองตะเกียงที่พึ่งพาพลังของมันให้ไม่มีวันใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข แลมแบเรอร์ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งต้องเดินทางในถิ่นกันดารซึ่งมีอันตรายรอบด้าน ต่อสู้กับเหล่ากองทัพโรกาและเซนติเนล พิชิตผู้พิทักษ์ซึ่งปกปักรักษาเสาแห่งแสงทั้ง 5 ต้น จนได้เผชิญหน้ากับอเดีย เทพเจ้าที่คนทั้งโลกตราหน้าว่าชั่วช้า แต่การผจญภัยของเขาก็ได้เปิดเผยความจริงอันเหนือความคาดหมาย ซึ่งนำพามาทั้งความประหลาดใจและความน่าสะพรึงกลัวไปพร้อมกัน สิ่งที่แลมแบเรอร์ได้ฟังจากปากคำของอเดีย ก็คือประวัติศาสตร์และคำสอนของโอไรอัสที่ต่อต้านและกล่าวหาว่าเขาเป็นเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายนั้นล้วนเป็นการโป้ปด อเดียปกครองมนุษย์โดยชอบธรรมจนกระทั่ง3ตุลาการได้ยุยงปลุกปั่นให้มนุษย์มีใจออกห่างจากตัวเขา และสุดท้ายหลังปลดแอกตัวเองจากการถูกปกครองของอเดียได้ มนุษย์ก็ถูก3ตุลาการผู้กระหายอำนาจหลอกใช้และถูกปกครองเช่นเคย ในอดีตเมื่อครั้งที่อเดียพยายามกลับมาโลกมนุษย์เป็นครั้งแรก อันธนัสใช้การทดลองอันวิปริตกับมนุษย์และตัวเองจนกลายร่างเป็นอสูรร้าย ด้วยความหวังว่าเขาจะสามารถเข้าถึงพลังอันยิ่งใหญ่ทัดเทียมกับเทพเจ้าได้ทำให้ฮาคินนักโทษผู้โฉดชั่วได้ทราบแผนร้ายนี้จากอเดียโดยตรง และราชาปีศาจได้มอบ Rune of Adir วัตถุพิเศษอันทรงพลังเพื่อให้เขาใช้มันต่อกรกับอันธนัส ฮาคินหยุดยั้งแผนการและสังหารอันธนัสได้สำเร็จ แต่เขาสัมผัสได้ว่า Rune of Adir นั้นทรงพลังและน่ากลัวเกินกว่าจะปล่อยให้อยู่ในความครอบครองของใครก็ได้ ฮาคินจึงตัดสินใจนำ rune ไปมอบให้กับจัดเคอร์ลิกผู้กล้าในตำนานที่น่าจะมีความสามารถในการดูแลรักษามันได้ดีกว่าเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไปจากหน้าประวัติศาสตร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้ถือครอง Rune of Adir ก็พ่ายแพ้ต่ออำนาจของมัน จัดเคอร์ลิกและเหล่า Hollow Sentinel ได้ถูกพลังของอเดียครอบงำจนออกข่มเหงรังแกชาวมอนสเตดและปฏิบัติต่อผู้คนอย่างทารุณ จนเกิดเป็นความขัดแย้งกับราชวงศ์ที่ปกครองดินแดนนี้อยู่ ทำให้อเดียเริ่มดำเนินการตามแผนในการพาตัวเองกลับมาโลกมนุษย์ทีละน้อย มันทำให้จัดเคอร์ลิกและเหล่า Hollow Sentinel คลุ้มคลั่ง บัญชาให้เหล่าสาวกทำให้เสาแห่งแสงอ่อนกำลังลง และเริ่มส่งกองทัพโรกาออกมารุกรานอาณาจักรอีกครั้ง ตอนนี้เหลือเพียงการค้นหากายเนื้อที่เหมาะสมให้ตนสิงสู่ พลังของอเดียก็จะฟื้นคืนมาอย่างสมบูรณ์ จนกระทั่งฮาคิน ผู้กล้าตัวจริง ได้ล่วงรู้ถึงภัยร้ายครั้งนี้ เขาจึงเดินทางกลับมาที่มอนสเตดเพื่อยุติแผนการของอเดียอีกครั้ง ในร่างของชายพเนจร ผู้สวมผ้าคลุมสีดำที่ผู้คนเรียกขานกันว่า ไอออนเวฟาเรอร์ การสืบค้นความจริงทำให้แลมแบเรอร์ต้องมาเป็นสักขีพยานต่อชะตากรรมอันเลวร้ายของผู้คนมากมายในมอนสเตดโดยไม่รู้ตัว สตอร์มุนนายกองผู้ภักดี หวังจะเจรจากับจัชเคอร์ลิกให้ได้สติ โดยการนำเอาธงชัยเฉลิมพลอันทรงเกียรติของเหล่าฮอลโลเซนติเนลไปมอบให้เธอ ก็ถูกตุลาการผู้คลุ้มคลั่งนำธงนั้นปักเสียบอกสิ้นชีพ อันเดรียสออฟเอฟเผยธาตุแท้ตัวตนว่าเป็นเพียงวิญญูชนจอมปลอม แม้มีชาติตระกูลสูงส่ง แต่ใช้วิธีต่ำทราม ดักลอบทำร้ายแลมแบเรอร์หวังแย่งชิงตะเกียงแห่งความมืดมาเป็นของตน ก่อนจะถูกสังหาร หลังจากทุ่มเททั้งชีวิตในการพาอเดียกลับมา ดามาโรสก็พลีชีพเพื่อพิสูจน์ให้อเดียเห็นว่า เธอเป็นอัครสาวกที่คู่ควรกับการรับใช้เขา ไบรอนสังหารวินเทอร์เบอรี่เพราะคิดว่าเธอคือโจรชั่วที่ขโมยสร้อยคอของคนรักไปจากเขา เทคีเฮียและคูคาจิน หลังจากได้ประจักษ์ต่อความเลวร้ายที่มนุษย์ก่อกรรมกันเอง และไร้ผู้จ้างวานให้สังหารใคร เนื่องจากความตายลายล้อมตัวพวกเขาไปหมดแล้ว ทั้งคู่ก็ไร้จุดหมาย และออกเดินทางจากมอนสเต็ดไม่กลับมาอีก ดันเมียร์สืบค้นหาความจริงจนได้พบกับเทพเจ้าอีกองค์ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมด เทพผู้ไม่นำพาทั้งแสงสว่างและเปลวไฟ แต่เป็นความตายที่กลืนกินทุกสิ่ง โดยไม่อาจต้านทานหรือหลีกเลี่ยงได้ เขาพบความจริงอันงดงามเที่ยงแท้ จนเสียสติและสังเวยตัวเองเพื่อเข้าสู่นิพพาน เมลเคียถูกจับไปทำเป็นร่างสถิตของอเดีย รอให้ราชาปีศาจทำพิธีมาสิงสู่ โดยที่ดรัสเตนน้องชาย ต้องมาสิ้นชีพระหว่างการออกตามหา เพราะกับดักอย่างน่าเวทนา และนักโทษหญิงปริศนาที่ถูกจองจำอยู่ใน Sky Rest Bridge แท้จริงแล้ว เธอคือราชินีโซฟิเซียแห่งมอนสเตดที่ครอบครัวต้องมาพบชะตากรรมอันเลวร้าย ร่างกายวิปริตจากพลังของอเดีย จนเป็นเหตุให้ต้องตายด้วยน้ำมือแลมแบเรอร์ทั้งตระกูล หลังจากประสบกับเรื่องราวโศกนาฏกรรมเลวร้ายเหล่านี้แลมแบเรอร์จำต้องเลือกว่า เขาจะตัดสินอนาคตของโลกใบนี้อย่างไร จะยังถือตามคำสั่งของโอไรอัสที่ต้องชำระล้างและขัดขวางอเดีย หรือจะคล้อยตามคำชักชวนของราชาปีศาจแล้วสยบโลกใบนี้ให้อยู่แทบเท้าตน หรือเขาเห็นว่าทั้งแสงและไฟต่างชั่วช้า แล้วหันไปพึ่งพามาเธอร์พูทริดเทพแห่งบรรพกาลผู้กลืนกินทุกอย่างแม้แต่ทวยเทพด้วยกัน เพื่อยุติความบาดหมางที่ไม่จบสิ้นนี้ และนั่นคือตำนานที่เล่าขานของ Lords of the Fallen ส่วนตอนจบของมันจะเป็นเช่นไร อยู่ในกำมือของคุณแล้ว Lamp Bearer ขอให้ทุกคนโชคดี In Light we walk.